นี่ไงได้ปะ เธอ
อืม
เขินว่าแม่ง
<clears throat> เอาแล้วเธอปิดทำไม
เขาเขินอ่ะ
โอเคงั้นเขาเขินบ้างเขา
อ่าเปิด อ่าเปิดเปิดเปิดครับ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 เปิด เขาเปิดเขาที่รัก
พี่แอมมีคนแรกเต้นดุกดิกตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เลยเหรอ เอาตอนนี้
อะไรนะเธอ
มีคนแรกเต้นดุกดิก <coughs>
คืออะไรอ่ะ
เต้นดุกดิกคือ อยากรู้ใช่ปะ
ใช่
แน่ใจนะ
แล้วทำไมถึงต้องเต้นดุกดิกอ่ะ
ก็แลกแต้มไง แลกแต้ม 10,000
อ๋อ แล้วในช่องเธอนะ
อืม
นั่นคือเธอจะต้องเต้นเหรอ
ใช่ <coughs> ตอนนี้เหรอใช่แล้วตอนนี้เลยเหรอ
ไม่เอา เธอดูดิคนน่ารักอ่ะอันเนี้ย
ใช่น่ารักมากน้องน่ารักมาก
แต่เขาจะลง stream ไปเปิดเพลงฟังละเขาเฮ้อ
เธอได้แค่วันเดียวอะเธอ
ลาเล่นไม่ทำหรอกรักคนดูจะตาย แต่รักเธอมากกว่าคนดูอีกนะ
คนเต้นนั่งนั่งได้ปะ
ไม่แต่รักเธอมากกว่าคนดูอีกนะ
<coughs>
เป็นไรอ่ะเธอ
เธอต้องมาดูในสตรีม
แล้วอันนี่คือเธอแชร์หน้าเขาใน stream เธอปะ ที่รัก
ใช่เขาแชร์อยู่
คือมันมีหน้าเขาด้วยใน stream เธอ
ใช่ <coughs> มา ทุกคนอัดนะไม่เต้นรอบสองนะ พอแล้ว
อ้าวตายเฉยเลย ตอนนี้เขาแชร์ให้ในคนใน stream เขาดูด้วย
<coughs> เธอต้องเต้นด้วย
เต้นอะไรเธอไม่เอาเขาเต้นไม่เป็นเธอ
เต้นกับเขาหน่อยได้ไหม
มาเต้นด้วยกันตอนเจอกันดิ ตอน
อ่ะ
อุ๊ย แป๊บนึงเธอ อุ๊ยพังพัง
พอแล้วนะครั้งเดียว อีกครั้งนะ พอละพอละ <coughs> พอละ <coughs>
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามาเชสับหัวด้วยอ่ะ
เธอ
ค่ะที่รัก
ตัวนี้คือตัวอะไร
ตัวไหนคะ ไหนตัวไหน หมีไง
ตัวเนี้ยเป็นหมี ไม่ใช่หมีธรรมดานะ
หมีอะไร
หมีใจให้กันหรือยัง
เอ๊ะ
โอเค โอเค โอเคเลยได้
โอเคอะไรที่รักเขาก็ เขาเก็บทรงอยู่ไงไอ้ เหี้ยมีแต่พวกอนิเมะสองไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะ
มาเป่ายิงฉุบกัน เร็ว
โอ้โหแป๊บนึงแต่เขาปิดกล้องใน stream อุ้ยเหี้ยลืมปิดกล้องใน stream หรือเปล่าอ๋อปิดไปแล้ว เขาไม่เปิดกล้องใน stream เขารักเขาคืน เปิดกับเธอพอละ
ใครอยากดูหน้าจอมาดู stream เราได้นะคะ มาเร็วเป่ายิงฉุบ ใครแพ้
อะไร
ใครแพ้ ถ้าเธอแพ้ ถ้าเธอชนะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่เล่นดีกว่า
อันนี้คือมุกเดียวกันกับเมื่อคืนปะ
ก้าวล่ะ ถ้าเธอชนะ เชื่อไหมก้าววะ ถ้าเธอชนะ เขาเป็นแฟนเธอ แต่ถ้าเธอแพ้ เธอเป็นแฟนเขา ไง
ดีดีดิวริวอันนี้ดิว แต่เป็นแฟนกันต้องขึ้นสถานะกันนะ
ทุกคนเราเล่น เราเล่นฮู้ ฮู้ เราเล่น
ไม่แจ๋วจริงนี่ว่ะ
อย่าให้เขาพูดนะว่าวันนี้เธอทำอะไรอะ
เอออาจารย์เขาพูดเหมือนกันนะว่าเมื่อคืนเธอพูดอะไร
เขาพูดอะไรอะเขาพูดอะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่รู้ไม่รู้
เออ แล้วก็อย่าให้เขาพูดนะว่าเธอพูดอะไรวันเนี้ย
ก็อยากให้เขาพูดเหมือนกันนะที่รัก
แล้ววันนี้เธอจะทำอะไร
วันไหน
วันเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอกคนดูห้ามให้คนดูรู้ รู้กันแค่สองคน
ไม่รู้นะคนดู เราไม่รู้นะ คนดูร้องไห้แล้วเออ คนดูร้องไห้แล้วเธอทำแบบเนี้ย คนดูน้อยใจเรา
ใช่เขาดูน้อยใจเหรอ
อืม
เรื่องของมันเรื่องของมัน
โอเคมิกเคมิกตามนั้นโจ
อะไรเธออะไรหรอ
แชท แชท อุ้ยสงสารน่ะใช่สิเรามันเป็นแค่ฝุ่นแผลนี้ผมจำครับโจ
เอาเธอก็มันก็ถูกแล้วคนดูมันก็ถือว่ามันรู้ตัวไง
อุ้ย ทำไมเธอทำร้ายจิตใจฉันขนาดนี้
ยาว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  ถ้าผมขายาวป่ะเขาไปตัดผมดีป่ะ
ปกติมันสั้นถึงไหนอะปกติก็ยาวอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ปกติเขาตัดเหมือนบวชพระอะแต่ว่าแค่ไม่ได้โกนคิ้ว เฮ้ยโทษครับ
ปวดพระเลยเหรอ
อาจจะเหมือนตลกนะแต่ว่าเป็นเรื่องจริง
เราพระรอเจ้านะเว้ย
ไม่ได้ล้อแค่บอกว่าตัดเหมือนพระเฉยๆเธอเขายังไม่ได้ล้อเลย เป็นพระดังจะตาย
ดังยังไง
มีเหี้ยอะไรวะมึงอะเรียกแทนเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เฮ้ยไอ้โลน
อุ๊ยอุ๊ยที่รักด่าใครอะ
แชทพิมพ์ แชทพิมพ์ นี่แชทบอก
ถ้ามึงเปิดแล้วบอกเขาด้วยนะ
อะไรนะ
ถ้ามึงเปิดแล้วบอกเขาด้วย
<coughs> เขายังไม่ได้ ออกไปหน้าไหนเลยเธอ แป๊บนึงนะแชท
โอ้ยเหี้ยมีแต่คนเก่งๆไอ้สัตว์เย็ดแม่ เริ่มฉุนแล้วไอ้เหี้ย
เธอแต่ไม่
ครับ สมน้ำหน้าปองร้ายกูตายซะไอ้สัตว์ไอ้ควายโง่ ไอ้เหี้ยอุ้ยเขาลืมว่าเขาเปิดกล้องอยู่แต่ไม่เป็นไรช่องเขามันไม่เห็น ทีนี้ตาย ตาย อ่ะมันไม่ตาย อืม อืมอ้าวไม่ได้ชื่อกูนี่หว่า อุ้ยอุ้ย ต้องมีศพต้องมีศพ ต้องมีศพไอ้สัตว์ ศพที่สี่ แอะ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย ที่แบงค์เดือดเลยอะทำไมวะคนรู้เกิดอะไรขึ้นวะ ใช่เหรอมีเรื่องเดือดเหรอเรื่องจริงปะเนี่ย
ใน Discord เหรอ
ไม่รู้เธอ คนดูมันมาพิมพ์มันมั่วซั่วมั้ง
อยากฟังเสียง แชทบอกว่าอยากฟังเสียงเธอ boxing อะ
เขาทำ boxing ไม่เป็น
โคตรปลอมเลย ไอตุมุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรที่รักเป็นไรอะ
เกี้ยว
สงสัยจะหมั่นเคี้ยวจริงบ่นเห็นบ่นตั้งแต่เมื่อคืน
ว่า เธอนะเว้ยเธอชอบปล่อยโป๊เขานะเว้ยแล้วถ้าเขาปล่อยโป๊เธอบ้างนะ
เปล่าเปล่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มิก เนี่ยดูดิแล้วเธอชอบปล่อยโป๊เขา
เอาเธอก็จะแบบว่าทำให้มันเป็นเหมือนเรื่องไม่จริงไปสิที่รักเธอพูดงี้เหมือนแบบเธอเหมือนเธอยอมรับไปแล้วอะ
แล้วเธอพูดมาขนาดเนี้ยแชทมันเชื่อเขามั้ง
เชื่อมันเชื่อเขามากกว่าเชื่อเธออีกเอ้ยมันเชื่อเธอมากกว่าเชื่อเขาอีก
เป็นแฟนกันใน OCIC เหรอครับ ขออนุญาตถามเธอว่าไง
เดี๋ยวก็เป็นละครับ อุ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ อืมตายซะมึงนั่นล็อก
ไอ้จูกูรักของกูมาเป็นปีๆแชทบอก ฉันบอกว่าฉันรักของฉันมาเป็นปี
วันนี้มีประชุมแก๊งแล้วเหรอคนดูเอ้ย
ๆอืมโอเค
เหี้ยไม่เล่นแม่งแล้วไอ้สัตว์
โดนเมินอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้มือครับเธอ เขาไม่ได้มือที่รักฉันนี่
เมินเธอเมินเมื่อกี้เขาบอกว่าฉันบอกว่าฉันรักของฉันมาเป็นปี
เอาละ ก็แล้วเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ
ๆพี่โจพี่แอมใส่เสื้อโป๊โป๊ตรงไหนเอาอะไรมาโป๊
เออคนดูอ่ะคิดมากเองถูกป่ะเธอ เอ้ยเธอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาไปนี่แก๊งแป๊บนึงที่รัก เขาไปคุยแก๊งในเทสแป๊บนึงนะ บ๊ายบาย โอเค โอเคได้ เธอเดี๋ยว เขาออกแล้วนะที่รัก เธอ เธอออกแล้วนะ เธอ เป็นไรอ่ะ เธอออกแล้วนะบ๊ายบายหนึ่งสองสาม บิน